ตอนที่260ป้ายวิญญาณบรรพชน คนที่ชายชราชี้ไปคือหญิงชราคนหนึ่งแววตาของนางหม่นลงเล็กน้อยขณะจ้องชายชราและเอ่ยขึ้น แม้ระดับเซียนของผู้อาวุโสจะสูงเทียมฟ้าแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านจะออกคำสั่งคนของสำนักเมฆาขาวได้ ชายชราบ่นอู้อี้เขานำกระเป๋าเก่าๆออกมาอย่างหงุดหงิด และค้นหาของอยู่พักใหญ่และในที่สุดก็นำป้ายไม้สีดำออกมาชิ้นหนึ่ง มันยังมีขี้ผึ้งและก้านผักหลายใบอยู่บนนั้นขณะที่เขาโยนมันใส่มือหญิงชราอย่างลวกๆเมื่อหญิงชราเห็นป้ายนั้นใบหน้าพลันเปลี่ยนไปและร้องตะโกนป้ายวิญญาณบรรพชน ชายวัยกลางคนยื่นมือออกมาทันทีและคว้าป้ายไว้เขาสร้างผนึกขึ้น 2-3 ชิ้นและวางมันลงบนป้าย ตัวป้ายเผยแสงสีรุ้งที่ดูอ้อยอิ่งทันทีชายวัยกลางคนยิ้มอย่างเหยเกและพูดด้วยความเคารพต่อชายชรา ตั้งแต่ที่ผู้อาวุโสมีป้ายวิญญาณบรรพชนนี้เราต้องเชื่อฟัง แต่ผู้อาวุโสต้องการใช้ป้ายวิญญาณบรรพชนชิ้นนี้เพื่อให้เซียนขั้นตัดวิญญาณทั้งหมดของสำนักเมฆาขาว ช่วยศิษย์ของท่านในการได้รับประสบการณ์เขตแดนจริงๆหรือ ชายชรายิ้มอย่างภูมิใจไปที่หวังหลินและถอนหายใจแรงไปที่ชายวัยกลางคนเขาตะโกนขึ้น แน่นอนสิตอนนี้หยุดพล่ามได้แล้วเจ้าออกมา สิ้นคำเขาชี้ไปที่หญิงชราหญิงชราครุ่นคิดเล็กน้อยและพยักหน้าอย่างเชื่อฟังนางเคลื่อนที่มาด้านหน้าพร้อมกับมองหวังหลินด้วยแววตาซับซ้อน เจ้ามีอาจารย์ที่ดีนะหากข้ามีโอกาสพบเจอประสบการณ์เขตแดนหลายอย่าง ตอนที่พยายามทะลวงเข้าสู่ขั้นตัดวิญญาณข้าคงก้าวมาเส้นทางนี้ได้ง่ายๆ เช่นนั้นนางอ้าปากและพ่นเสี้ยวพลังปราณสีชมพูออกมาเมื่อปรากฏขึ้นกลิ่นหอมยั่วยวนเริ่มกระจายออกไป พลังปราณสีชมพูพุ่งเข้าหาหวังหลินราวกับกระบี่เล่มหนึ่ง มันหยุดเบื้องหน้าหวังหลินไป3 นิ้วและเปลี่ยนเป็นหมอกสีชมพูจากนั้นล้อมรอบเขา รับรู้ความเชื่องช้าคือเขตแดนของแม่เฒ่าคนนี้ข้างในหมอกสีชมพูหวังหลินรู้สึกอบอุ่นมากพลังปราณและวิญญาณเซียนของเขาได้รับความเฉื่อยชาเล็กน้อย ขณะที่รัศมีสังหารและความตั้งมั่นเพื่อฝึกฝนเริ่มจางหายไป หวังหลินรู้สึกง่วงนอนกับความรู้สึกที่สัมผัสได้นี้ราวกับว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญในโลกใบนี้ แต่ในขณะเดียวกันบอลรัศมีสังหารลูกหนึ่งลอยออกมาจากกระเป๋าและเข้าไปในร่างหวังหลิน เพียงหลังจากนั้นไม่นานรัศมีสังหารรุนแรงได้ชำระร่างเขาราวกับถังน้ำเย็นเฉียบทุ่มใส่ศีรษะ รัศมีสังหารกระจายผ่านไปทั่วร่างกายเขาหญิงชราตกตะลึงนางสะบัดแขนเบาๆและดึงควันสีชมพูออก หวังหลินสูดหายใจลึกหากไม่มีบอลรัศมีสังหารเขาคงสูญเสียตัวตนอย่างสิ้นเชิงในเขตแดนนั้น ความรู้สึกเช่นนี้นับว่าน่ากลัวมากนักนอกจากความรู้สึกหวาดกลัวเดิมทีต่อเซียนขั้นตัดวิญญาณแล้ว ตอนนี้หวังหลินระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกหญิงชรามองหวังหลินนางถอยกลับและไม่พูดอะไรอีก ชายชรากวาดผ่านในกลุ่มและจรดลงบนชายชราผ้าคลุมสีฟ้าอมเขียวแววตาเขาส่องสว่างขึ้น เจ้าเขตแดนของเจ้าพิเศษมากเมื่อเขาได้เจอมันเราจะไม่รบกวนพวกเจ้าอีก ชายชราคนนั้นเงยศีรษะขึ้นเขาพูดออกมากระทั่งไม่ได้มองหวังหลินเขาไม่สามารถทนต่อเขตแดนของข้าได้ ชายชราคิ้วขมวดพลันโบกแขนไร้สาระมีค่าที่นี่แม้ไปหยุนที่เป็นบรรพชนของสำนักเมฆาขาวของพวกเจ้ามาด้วยตัวเองข้ายังรับไหวเลย สิ้นคำเขามองไปที่ส่วนลึกของสำนักเมฆาขาวอย่างซุกซน ชายชราผ้าคลุมฟ้าอมเขียวไม่ได้พูดอะไรอีก เขาลูบศีรษะตนเองทันใดนั้นสีดำเปิดออกบนหน้าผากและกระบี่สีดำลอยออกมา กระบี่เปลี่ยนไปเป็นสายฟ้าสีดำและมาถึงเบื้องหน้าหวังหลิน ความเร็วของมันไม่ใช่สิ่งที่หวังหลินสามารถป้องกันได้เลย ใบหน้าบูดบึ้งมากหากเขามีธงกฎเกณฑ์เขาคงสามารถป้องกันมันได้ แต่เขาจะไม่สามารถรับมันได้นานนักทว่าหวังหลินไม่กลัวแม้ว่าเขาจะไม่สามารถต่อต้านกระบี่ได้ แต่หากนี่คือการต่อสู้ของจริงคงต้องขอบคุณเศษเสี้ยวทันสวรรค์เสียแล้ว เหล่าเซียนขั้นตัดวิญญาณทั้งหมดคงจะแค่เฝ้าดูเขาเฉยๆไม่ว่าวิชาของแต่ละคนจะแข็งแกร่งเช่นไร ตัวอย่างก็เช่นการต่อต้านกระบี่เหินเล่มนี้หากหวังหลินส่งเศษเสี้ยวทันสวรรค์ออกไปคงทำให้ชายชราผ้าคลุมสีฟ้าอมเขียวคงเรียกกระบี่เหินกลับ มิฉะนั้นพวกเขาคงสังหารกันเองเพื่อแย่งชิงทันสวรรค์ เมื่อกระบี่เหินมาถึงเบื้องหน้าหวังหลิน10 ฟุตทันใดนั้นคลื่นจิตสังหารออกมาจากกระบี่ ภายในจิตสังหารนั้นมีเขตแดนลึกลับอยู่เล็กน้อย เขตแดนนี้แตกต่างจากสองคนก่อนหน้านี้ราวกับมันยกเอาสวรรค์มาด้วย หวังหลินรับรู้ได้ทันทีว่าพลังปราณของเขาเผยสัญญาณความอ่อนแรง หากพลังปราณของเขาถูกแทนที่ด้วยพลังชีวิตเช่นนั้นชีวิตของเขาคงถูกดูดออกไปอย่างรวดเร็ว เขตแดนประหลาดเช่นนี้ทำให้ใบหน้าหวังหลินเปลี่ยนไปอย่างมาก ในตอนนี้เขตแดนมีผลกระทบต่อพลังปราณของเขาเท่านั้นหากมันกระทบต่อชีวิตของเขา การคงอยู่ของมันอาจจะเป็นการฝืนกฎสวรรค์อย่างน่าสะพรึงกลัว ใบหน้าชายชราผู้ใช้เขตแดนกลับเรียบเฉยขณะสะบัดแขนและกระบี่เหินกลับไป กระบี่หายกลับเข้าไปในหน้าขณะที่เขาเอ่ยอย่างช้าๆเขตแดนของข้าคือการข้ามกาลเวลา แววตาชายชรามุ่งเป้าไปที่ชายชุดคลุมสีฟ้าอมเขียว เพราะความผันผวนพลังปราณเขาจึงรู้ได้ว่าชายคนนี้มีเขตแดนที่ไม่ธรรมดา แต่ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นการข้ามกาลเวลา เขาสูดหายใจลึกและแววตาประหลาดใจหายไปขณะนั้นเขาดูสง่าผ่าเผยอย่างมาก แม้ว่าใบหน้าจะดูสกปรกแต่นั่นไม่สามารถกลบกลิ่นไอสูงสักของเขาออกไปได้ หวังหลินรู้สึกไม่แยแสราวกับชายชราคนนี้มีท่าทางเปลี่ยนไปทันที หากมีใครบอกเขาว่าชายชราเป็นผู้เชี่ยวชาญจากแคว้นซูซาคุหวังหลินจะไม่ประหลาดใจเลย เขตแดนอัศจรรย์อะไรกันหากเจ้าบรรลุถึงขั้นค้นหาเต๋าเขตแดนเช่นนั้นคือการท้าทายสวรรค์ พวกเจ้าเอาป้ายไปเลยลาก่อนชายชราสูดหายใจลึกร่างกายเคลื่อนไหวและปรากฏตัวถัดไปจากหวังหลิน เขาคว้าร่างหวังหลินไว้และทั้งคู่หายไป เมื่อปรากฏตัวอีกครั้งจึงมาอยู่ในพื้นที่รกร้างของเมืองหลวงเรียบร้อย หลังจากทั้งสองคนกลับมาชายชราหายใจหนักและใบหน้าซีดขาวแต่ยังเต็มไปด้วยความภูมิใจ เขามองหวังหลินเพื่อรอการยกย่องตอนนี้เขาไม่เหลือสัมผัสของเซียนอีกแล้วหวังหลินรู้สึกช่วยไม่ได้จึงวางหมวกฟางในกระเป๋าตนเองและเอ่ยขึ้นวิชาของผู้อาวุโสมหัศจรรย์ยิ่งนัก มันเป็นสิ่งที่ผู้น้อยไม่เคยเห็นมาก่อนข้าขอชื่นชมท่านจากใจจริง ชายชรากรอกตาและพูดอย่างไม่พอใจแค่นี้นะหรือ หวังหลินขบคิดเล็กน้อยจากนั้นยิ้มอย่างบิดเบี้ยวในชีวิตเขาไม่เคยต้องประจบคนอื่นมาก่อน เขาไม่รู้จะเริ่มตรงไหนนะสิชายชราหายใจหนักเขาสะบัดแขนและเอ่ยขึ้นว่าช่างเถอะเจ้าเจอกับเขตแดนเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นให้บรรลุขั้นตัดวิญญาณเร็วๆและสร้างไม้แกะสลักให้ข้าด้วย สิ้นคำเขาหันตัวเตรียมจะจากไป หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยเมื่อเห็นชายชรากำลังจะไปเขาพลันถามขึ้น ป้ายวิญญาณบรรพชนชิ้นนั้นคืออะไรหรือชายชราหันกลับมามองหวังหลินเขายิ้มที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ เศษขยะชิ้นนั้นไม่ได้มีค่าอะไรมากนักข้ามีอีกเยอะเช่นนั้นเขานำป้ายหลายอย่างออกมาพร้อมกับพูดขึ้น นี่คือของสำนักหลบสวรรค์นี่คือของสำนักหมอกวิญญาณ นี่คือของสำนักปีศาจยักษ์ของแคว้นอันดับ4นี่คือของแคว้นอันดับ5หวังหลินเพ่งพินิจขณะที่เขาแนะนำป้ายแต่ละชิ้นใบหน้าชายชราเต็มไปด้วยความภูมิใจราวกับในมือเป็นของเล่นสุดโปรด ในที่สุดชายชราก็สะบัดแขนเขานำป้ายเปล่าออกมาและเอ่ยขึ้นว่า นอกจากของพวกนี้ข้าสามารถสร้างป้ายสำนักไหนก็ได้ให้เจ้าฮีฮีข้าขายป้ายพวกนี้มานานหลายปีแล้ว เจ้าสามารถตรวจสอบชื่อเสียงข้าได้หากต้องการมันเยี่ยมนักป้ายเจ้าสำนักเมฆาขาวเอาไหม หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยเขามองไปที่ชายชรามากขึ้นกว่าเดิมจากนั้นหันกลับและจากไป ชายชราพูดอยู่นานสองนานจนในที่สุดจึงเก็บป้ายทั้งหมดกลับและเอ่ยขึ้น ของพวกนี้คือสมบัติของข้าหากเจ้าไม่เห็นคุณค่าของมันข้าจะไม่ขายให้นะ หวังหลินเดินกลับไปที่ร้านตรงๆและนั่งลงขัดสมาธิถัดจากเตาผิงรอบๆด้านเงียบสนิท ในความเงียบนั้นประสบการณ์ที่เขาพบเจอเรื่องเขตแดนผ่านวูบวาบในความคิดหวังหลิน เขาจมอยู่กับประสบการณ์นั้นเพื่อพยายามเข้าใจมัน เขตแดนอารมณ์สิ้นหวังของชายวัยกลางคนเขตแดนสุขสบายของหญิงชรา และเขตแดนข้ามกาลเวลาของชายชุดคลุมสีฟ้าอมเขียว ทั้งหมดลอยอยู่ในความคิดหวังหลินหลังผ่านไปชั่วครู่หวังหลินเริ่มเข้าใจได้เล็กน้อย เขตแดนคือสิ่งที่เขาจะได้รับเมื่อคนผู้หนึ่งกำลังรู้แจ้งสวรรค์โดยมีพื้นฐานมาจากประสบการณ์ชีวิตของเขา เช่นนั้นแล้วเขตแดนของเขาเองคืออะไรหวังหลินหลับตาในขณะนั้นทั้งร่างของเขากำลังเปลี่ยนไป ผ่านไปเวลาพักใหญ่หวังหลินลืมตาและคว้ามีดเล่มหนึ่งเริ่มแกะสลัก เศษไม้ตกลงสู่พื้นดินมีดของเขาลื่นไหลราวกับสายน้ำและไม่มีหยุดพัก ท่อนไม้เริ่มค่อยๆเป็นรูปทรงของคนผู้หนึ่งที่กำลังสร้างผนึกด้วยมือเดียว แววตาหวังหลินเริ่มเพ่งมองในตอนนั้นไม่มีสิ่งใดขัดขวางสมาธิของหวังหลิน สิ่งที่จิตใจเขากำลังคิดและสิ่งที่ดวงตากำลังมองเห็นคือเขตแดนอารมณ์สิ้นหวังของชายชรา เศษไม้ตกลงพื้นมากขึ้นความเร็วของมีดหวังหลินเพิ่มขึ้นจนเกิดเป็นภาพติดตา หลังเวลาผ่านไปพักใหญ่มือขวาหวังหลินหยุดลงทันที มีดในมือแตกหักครึ่งส่วนใบมีดลอยเข้าใส่ชั้นวางและเกิดเสียงพึมพำ หวังหลินไม่ได้ใส่ใจสิ่งอื่นขณะที่เขามองไม้แกะสลักในมือมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชายวัยกลางคนดูราวกับมีชีวิตชีวาไม้แกะสลักชิ้นนี้มีเขตแดนอารมณ์สิ้นหวังอยู่เศษเสี้ยว ทว่าเขตแดนนี้ไม่ได้ปลดปล่อยออกมาเลยมันอยู่ในไม้แกะสลักอย่างสมบูรณ์ หวังหลินค่อยๆหลับตาหลังสัมผัสมันเป็นเวลานานเขาจึงวางไม้แกะสลักรูปร่างชายวัยกลางคนบนพื้นอย่างเบามือ หวังหลินพึมพำกับตัวเองมันยังไม่เพียงพอ ตอนที่261หลายปีให้หลัง หวังหลินเพียงแค่สามารถเลียนแบบเขตแดนอารมณ์สิ้นหวังเท่านั้น แม้ว่าในที่สุดเขาจะสามารถแกะสลักได้สำเร็จมันยังแตกต่างจากเขตแดนของชายวัยกลางคนผู้นั้น หวังหลินมองใบมีดของมีดแกะสลักเขาสะบัดแขนและใบมีดลอยเข้าสู่ชั้นวางด้านข้าง หวังหลินนำท่อนไม้อีกชิ้นออกมาและใช้นิ้วตัวเองเป็นมีดแกะสลัก วันเวลาผ่านไปในพริบตา10 ปีผ่านไป ใน10 ปีนี้ภาพลักษณ์ของหวังหลินยิ่งแก่ชราขึ้นเรื่อยๆเส้นผมสีขาวปรากฏขึ้นบนศีรษะเขา หลังตั้งตรงค่อยๆงอและรูปร่างทั้งหมดของเขาราวกับเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของชีวิต จำนวนไม้แกะสลักค่อยๆลดลง ในที่ผ่านมา10 ปีหวังหลินแกะสลักเสร็จไปชิ้นเดียวซึ่งเป็นหญิงชราจากสำนักเมฆาขาว ความจริงเขาแกะสลักหญิงชราเสร็จเมื่อ9 ปีก่อน แม้ว่ามันจะดูคล้ายคลึงกับไม้แกะสลักของชายวัยกลางคนและความแข็งแกร่งห่างไกลจากต้นแบบมากนัก เขารู้ว่านั่นเป็นเพราะหวังหลินยังไม่ได้บรรลุขั้นตัดวิญญาณเลย เหตุผลที่หวังหลินแกะสลักอีกชิ้นหนึ่งไม่เสร็จก็คือชายชราเสื้อคลุมสีฟ้าอมเขียว ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนก็ดูเหมือนไม่สามารถแกะสลักเขตแดนข้ามกาลเวลาเข้าไปในไม้แกะสลักของตนเองได้ เขาพยายามมาเป็นเวลา9 ปีโดยไม่เกิดความสำเร็จเลย แม้ว่าหวังหลินจะสร้างไม้แกะสลักของชายชราขึ้นมานับไม่ถ้วนไม่มีชิ้นไหนที่มีเขตแดนอยู่เลย ในที่สุดทั้งหมดนั้นจึงถูกหวังหลินทำลายไป ในวันนี้หวังหลินมองไปที่ไม้แกะสลักของชายชราเขาถอนหายใจและสะบัดแขนเหนือไม้แกะสลัก มันกลายเป็นฝุ่นจากนั้นหวังหลินยืนขึ้นและเปิดประตูร้านออกไป แสงอาทิตย์อ่อนๆตกลงบนร่างเขาขณะนั่งบนเก้าอี้ไม้และมองผู้คนกำลังผ่านไป ร้านเหล็กอีกฝั่งของถนนได้ขยายออกหลายเท่าในช่วงเวลา10 ปีที่ผ่านมา ไม่นานหลังจากนั้นเด็กน้อยอายุ4 ขวบโผล่หัวออกมาจากร้านเหล็ก เมื่อเขาเห็นหวังหลินพลันยิ้มและวิ่งเข้าหาพร้อมกับไหเหล้าในมือ หลังจากยื่นเหล้าให้หวังหลินจึงถามขึ้นว่าคุณปู่หวังข้าขโมยเหล้านี้มาให้ท่านไหนละลูกอม หวังหลินยิ้มเขาลูบศีรษะเด็กชายพร้อมกับนำเม็ดยาเท่าเล็บก้อยออกมา หวังหลินโยนเม็ดยาไปที่เด็กหนุ่มและดื่มเหล้าไปอึกหนึ่ง เด็กหนุ่มกลืนลูกอมอย่างรวดเร็วและแสดงใบหน้าพึงพอใจ จากนั้นเขาโน้มศีรษะลงบนแขนคู่น้อยของตัวเองและถามขึ้น คุณปู่หวังเหล้านี้มีรสชาติดีไหมข้าเห็นท่านดื่มมันทุกวัน หวังหลินยิ้มบางขณะนั้นชายหนุ่มท่าทางแข็งแรงออกมาจากร้านเหล็ก ร่างเด็กหนุ่มคนนี้คล้ายคลึงกับเด็กน้อยตรงหน้ามากนัก เมื่อชายหนุ่มเห็นหวังหลินแววตาจึงเต็มไปด้วยอารมณ์และเอ่ยขึ้นลุงหวังวันนี้ท่านดื่มไม่ได้อีกแล้ว หวังหลินหัวเราะก็ได้อีกหนึ่งอึกและข้าจะไม่ดื่มอีกต้าหนิวพ่อเจ้าเป็นยังไงบ้าง ใบหน้าต้าหนิวมืดมนพร้อมกับตอบกลับโรคชราเหมือนเดิมไม่ใช่ปัญหาใหญ่ หวังหลินลอบถอนหายใจเขาไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับชีวิตคนทั่วไปได้ ความแก่และการเจ็บป่วยเป็นธรรมชาติของชีวิตต้าหนิวแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของร้านเจ้าและเด็กคนนี้คือลูกชายของเขา เด็กน้อยดึงแขนเสื้อหวังหลินคุณปู่หวังท่านยังไม่บอกข้าเลยว่าเหล้านี้รสชาติดีหรือไม่ ต้าหนิวมองหวังหลินเขาลอบถอนหายใจและพูดขึ้นที่ปู่หวังดื่มไม่ใช่เหล้าแต่เป็นโสม หวังหลินมองต้าหนิวด้วยสายตากระหย่องต้าหนิวนำเด็กกลับบ้านเถอะข้าจะออกไปข้างนอกสักหน่อย ต้าหนิวนำเหล้าจากมือหวังหลินออกมาเขาวางมันข้างในร้านและปิดประตูจากนั้นเอ่ยขึ้น ท่านสัญญากับข้าแล้วว่าท่านจะไม่ดื่มมันอีก หวังหลินยิ้มขณะลุกขึ้นและเดินบนถนนร่างกายเขาโอนเอ็นเบาๆเนื่องจากอายุเยอะ ต้าหนิวถอนหายใจและกุมแขนเด็กชายกลับเข้าร้านเหล็กเด็กน้อยยิ้มและพูดอย่างมีความสุข ท่านพ่อลูกอมที่ปู่หวังให้มีรสชาติดีจริงๆทุกครั้งที่กินมันร่างกายของข้ารู้สึกอบอุ่น หวังหลินเดินไปบนถนนที่อาศัยอยู่มาหลายปีร้านรวงทั้งหมดดูเหมือนจะได้ยินเรื่องนี้ พวกเขาทั้งหมดออกมาด้วยใบหน้าตื่นตระหนกและอ้อนวอนต่อหวังหลิน เฒ่าแก่หวังท่านต้องเข้าใจว่ากิจการนี้ดำเนินงานไม่ง่ายนัก เดือนหน้าข้าสัญญานะเดือนหน้าข้าจะจ่ายค่าเช่า นี่คือเจ้าของร้านขายของชำคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาได้เมื่อ3 ปีก่อน เป็นความจริงท่านหวังกิจการตอนนี้ไม่ค่อยดีจริงๆท่านพอจะรอไปอีกสัก 2-3 วันได้ไหม ชายอ้วนเจ้าของโรงเตี๊ยมพูดขึ้น น้ำเสียงคุ้นเคยดังออกมาจากทุกแห่งหนช่วยไม่ได้ที่เขาจะยิ้มเหยเก หวังหลินไม่รู้ว่ามันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงแต่ในเวลาที่ผ่านมา10 ปี บ้านเกือบทุกหลังบนถนนสายนี้ติดหนี้หวังหลินอยู่ แม้กระทั่งร้านค้าส่วนใหญ่ก็เป็นของเขาทุกครั้งที่มีเจ้าของร้านที่จำเป็นต้องใช้เงิน พวกเขามักจะมาจำนำร้านตัวเองเพื่อยืมเงินส่วนร้านค้าของหวังหลินเอง เจ้าของมาขายมันให้เขาเมื่อ2 ปีก่อน แน่นอนว่าราคาถือว่าสูงเทียมฟ้า แม้กระทั่งตอนนี้ทุกครั้งที่หวังหลินออกมาเหล่าเจ้าของร้านมักจะพยายามทำดีต่อหวังหลิน ความจริงหวังหลินไม่ได้ออกมาบ่อยนักบางครั้งเขาก็ไม่ได้ออกมาหลายเดือน เมื่อไหร่ที่หวังหลินปรากฏตัว พวกเจ้าของร้านจึงเคร่งเครียดเพราะกลัวหวังหลินจะมาทวงค่าเช่า ค่าเช่าไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากนักแต่ใครที่อาศัยอยู่ที่นี่สักพักจะรู้ว่าหวังหลินอัธยาศัยดีมาก ดังนั้นจึงเริ่มเลื่อนการจ่ายค่าเช่าเอาไว้ในที่สุดทุกคนไม่จ่ายค่าเช่าจนเคยตัว นอกจากนั้นไม่มีใครในโลกคนทั่วไปจะต้องการใช้เหรียญเงินทุกคนคิดว่ายิ่งเยอะยิ่งดี หวังหลินไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลย ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะนับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำความเข้าใจสวรรค์ ใน9 ปีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปมากไม่ค่อยเหลือคนหน้าเก่าๆอยู่เยอะนักจึงทำให้หวังหลินเศร้าใจมาก เขาปัดแขนไปที่เหล่าเจ้าของร้านและเอ่ยขึ้นวันนี้ข้าไม่ได้มาเก็บค่าเช่าพวกท่านทั้งหมดจากไปได้ เจ้าของร้านทั้งหมดถอนหายใจและจากไปหวังหลินเดินไปบนถนนพร้อมกับนำมือไว้ข้างหลัง หวังหลินมาถึงสุดถนนในเวลาไม่นานนักแต่ชั่วขณะนั้นม้าตัวใหญ่มีชายวัยกลางคนขี่ด้านบนพลันพุ่งเข้าหาเขา ใบหน้าชายวัยกลางคนบูดเบี้ยวและมีโลหิตไหลออกมาจากมุมปาก เขาขี่ม้าผ่านไปที่มุมถนนและขณะที่ผ่านหวังหลินแววตาเบิกกว้างรีบดึงบังเหียนอย่างรวดเร็ว เมื่อม้าร้องยาวขึ้นเขากระโดดลงจากหลังม้ามาเบื้องหน้าหวังหลิน แต่ก่อนจะทันได้พูดอะไรอื่นกลับกระอักโลหิตออกมาเสียก่อน ภายในโลหิตมีเศษอวัยวะภายในอยู่ด้วยใบหน้าเขาซีดขาวขณะคุกเข่าลงกับพื้นและเอ่ยว่า โปรดช่วยข้าด้วยท่านหวัง หวังหลินมองชายคนนี้ด้วยใบหน้าปกติเขาคือคนที่มาเยี่ยมหวังหลินในวันหยุดเสมอและมักจะให้เงินจำนวนมากซิ่วเต๋า หวังหลินพูดขึ้นหากมีปัญหาอะไรโปรดบอกท่านหวังฝ่าบาทตกอยู่ในอันตรายหลังได้ยินคำพูดของซิ่วเต๋าหวังหลินจึงค่อยๆเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ด้วยเรื่องบางอย่างฝ่าบาททำให้เซียนทรงพลังคนหนึ่งโกรธขึ้น เมื่อเซียนคนนั้นปรากฏตัวเซียนทั้งหมดรอบกายฝ่าบาทถูกดันถอยออกมาโดยไม่อยากแข็งข้อ ส่วนวันนี้ฝ่าบาทของเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในวัง เซียนคนนั้นรู้สึกว่าการเข้าไปในวังเป็นเรื่องน่ารำคาญจึงปลดปล่อยความโกรธใส่ผู้ติดตามของราชา ซิ่วเต๋าเป็นคนฉลาดมากเมื่อรับรู้ว่ามีสิ่งใดผิดปกติเขาจึงวิ่งหนีทันทีแต่ยังถูกเซียนคนนั้นโจมตีได้ ดังนั้นจึงตื่นตระหนกและตอนนั้นเขาคิดถึงแค่หวังหลินคนเดียว ขณะที่ซิ่วเต่ากำลังจะพูดเซียนหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมาข้างมุมถนน เขาเดินมาหาซิ่วเต่าขณะที่หน้าตาดูเหมือนจอมบงการ หลังซิ่วเต่าเห็นเซียนผู้นั้นร่างกายเขาสั่นสะท้านและกระอักออกมาเป็นลิ่มโลหิตอีกก่อนจะฟุบลงไป เขามองหวังหลินในความหมดหวังและอ้อนวอนช่วยด้วย สิ้นคำจึงเป็นสลบไป เซียนคนนั้นเหยียดยิ้มขณะมองหวังหลินและสะบัดแขน ทันใดนั้นควันสีดำที่มองไม่เห็นสำหรับคนธรรมดากระจายออกเกิดเป็นกะโหลกยักษ์ในอากาศ กะโหลกเคลื่อนเข้าหาซิ่วเต่าเพื่อกลืนกินเขา เห็นได้ชัดเจนว่าเซียนผู้นี้โหดเหี้ยมนักเขาโจมตีหวังหลินเข้าไปด้วยเช่นเดียวกัน ในสายตาเขาแม้ว่าหวังหลินจะเป็นเพียงคนธรรมดาแต่เพราะซิ่วเต่าหนีมาหาหวังหลิน เช่นนั้นทั้งคู่ต้องมีความสัมพันธ์กันอยู่ลึกๆดังนั้นคงดีกว่าที่จะสังหารทั้งสองคนไปเลย ปัญหาใดที่เกิดขึ้นกับพวกคนทั่วไปอาจารย์ของเขาจะแก้ไขเรื่องนี้ให้ เมื่อคิดเช่นนี้ได้ท่าทางของเขาจึงโหดเหี้ยมอำมหิต หวังหลินขมวดคิ้วหากเซียนคนนี้เป้าหมายคือซิ่วเต่าเพียงคนเดียวเขาคงไม่ต้องลงมือ แม้ว่าซิ่วเต่าจะเคารพอย่างยิ่งต่อหวังหลินที่ผ่านมาทั้งหมดนั่นยังไม่พอให้หวังหลินลงมือ แต่ตอนนี้เซียนขั้นพื้นฐานลมปราณผู้นี้กลับกล้าโจมตีรวมเขาเข้าไปด้วย ท่าทางหวังหลินเป็นปกติและสายตาเยือกเย็น เขาสะบัดแขนราวกับพัดยุงออกไป ทันใดนั้นหัวกะโหลกที่ดูเหมือนเป็นสิ่งน่ากลัวพลันกรีดร้องและไม่กล้าเคลื่อนข้างหน้าเพื่อกลืนกินอีกเลย มันถอยกลับแทนแต่มันยังขยับไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้า เมื่อหวังหลินสะบัดแขนเจ้าปีศาจชวีลี่กัวปรากฏและเขมือบหัวกะโหลกเข้าไป มันเคี้ยวส่งเสียงดังก่อนจะกลืนลงคอชำเลืองมองเซียนตัวน้อยก่อนจะค่อยๆหายไป ใบหน้าเซียนตัวน้อยเปลี่ยนเป็นสีแดงและกระอักโลหิตคำโตออกมา เหตุการณ์นี้เป็นเพราะหัวกะโหลกถูกทำลายวิญญาณของเขาจึงได้รับความเสียหาย จากนั้นเซียนตัวน้อยคนนี้จึงวิ่งหนีอย่างหวาดกลัว หวังหลินจดจ้องร่างที่กำลังวิ่งห่างไปอย่างเย็นชา หวังหลินไม่ได้สังหารเขาก็เพราะใกล้จะเปลี่ยนเป็นคนธรรมดาสำเร็จแล้ว และไม่ต้องการให้ความพยายามของเขาสูญเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ